จริงๆเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กจะใช้ว่าเป็นคำสาปก็ว่าได้นะจำได้ว่าสิบขวบก็รู้แล้วว่าอยากทำงานเพลง ฝันว่าเรากำลังยืนอยู่บนเวทีแล้วก็เล่นดนตรีกับเพื่อนอยู่อยากมีชีวิตอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าดนตรีอ่ะ
อยากเล่นเป็น
อยากเล่นเป็นอยากทำเพลงเป็นอยากแต่งเพลงเป็นอยากอะไรเงี้ย
โอ้คิดถึงขนาดว่าอยากแต่งเพลงเป็นด้วย
อย่างอยากอยากทุกอย่างเลย
เออ พี่เรียนอัสสัม
ฮะ
เด็กอัสสัมส่วนใหญ่ครอบครัว
พ่อค้า
พ่อค้าเออ
พ่อค้าใช่
ทั้งนั้นคุณพ่อพี่
พ่อเราก็เหมือนกันพ่อก็เป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจ เกี่ยวกับรถยนต์เป็น dealer แต่พอเราบอกว่าเราอยากทำงานเพลงอะอยากเป็นนักดนตรีอยากเล่นดนตรีเนี่ยมันก็คือการเต้นกินรำกินอะผมก็เข้าใจแล้วนะคือเขาก็เป็นห่วงอะตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะแต่เราก็คิดว่าถ้าเราอยากทำอะไรแล้วเราตั้งใจทำนะแล้วไม่ยอมแพ้อะ มันต้องทำได้
อืม
ยังไงมันก็ต้องทำได้มันเป็นไปได้เหรอผมซ้อมเบสเวลา ห้าหก ชั่วโมงทุกวันเนี่ยผมจะไม่เก่งเหรอ
พี่เชื่อแบบนั้น
ผมยังเชื่อแบบนั้นอยู่จนถึงทุกวันนี้
พี่ก็ไปเรียนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ไปตอนจบมสามครับ
อยากไปหรือคุณพ่อคุณแม่
ฮะ ไม่ได้อยากไปเลยโหตอนนั้นติดเพื่อนมากเลยเพื่อนอัสสัมนี่กำลังมันสุดๆเลยทีแรกเราก็คิดว่า มันคงเป็นเพราะว่าเราเรียนห่วยอะที่เมืองไทยอะ เราเรียนแบบ ได้เกรดหนึ่งกับเกรดสองตลอดเลย
โอ้โห
เกรดสามนี่เคยได้ครั้งเดียวในชีวิตนะ ตอนแรกผมคิดว่าเหตุนั่นคือเหตุผลนะแต่พอผมมาคิดตอนนี้ผมคิดว่าคุณพ่อมีวิสัยทัศน์ว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศโลกทัศน์เราจะกว้างกว่าคนอื่น
พี่ก้อไปอยู่ที่ไหนที่อเมริกาครับ
เอ่ออยู่ที่ รัฐแมสซาชูเซตส์ครับ
ตอนมปลาย high school ได้เล่นดนตรีไหมครับ
อืม อืม ได้เล่นก็เรียนเปียโนเรียนอะไรอย่างนี้อยู่
ได้เล่นกับเพื่อนไหมครับมีวงไหมครับ
ไม่มีวงไม่มีวง
ไม่ได้เล่นงานพร้อมเหรอครับ
ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นหรือก็เล่นบางทีก็เล่นกับเพื่อนคนไทยบ้างแจมมันสนุกสนุกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้เรียนบริหารธุรกิจใช่ไหมเราก็รู้ว่าเราอยากเรียนดนตรีแต่เราก็ตามใจคุณพ่อคุณแม่เราก็เลย ไปเรียนเรื่องบริหารธุรกิจไปเรียนอยู่ปีครึ่งโหตอนนั้น suffer มากเป็นช่วงเวลาที่มีความทุกข์ที่สุดในชีวิตช่วงหนึ่งเลย จนกระทั่งจุดเปลี่ยนเนี่ยคือไปคุยกับครูแนะแนวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นฝรั่งนะบอกว่าเนี่ยรู้ตัวว่าอยากเล่นดนตรีอะแต่ว่าตอนนี้สับสนไปหมดเลย ครูแนะแนวก็แนะแนวว่า you only have one life to live you should follow your dream
โอ้
พอได้ยินคำนั้นปุ๊บ โทรกลับไปหาพ่อแม่เลยว่าจะไปเรียนดนตรีแล้ว ตอนผมไปเบิร์กลีย์เนี่ยผมตระหนักดีเลยว่าเนี่ยผมกำลังทำสิ่งที่ผมฝืนความต้องการของพ่อแม่อยู่ เพราะฉะนั้นผม จะพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าผมตั้งใจจริงและนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำในชีวิต ผมเรียนเบิร์กลีย์เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ straight A ทุกปีตั้งแต่ปีแรกจนปีสุดท้าย
พี่ก็เกียรตินิยมเหรียญทองของเหรียญทองเลยฮะ
ผมได้ผมได้รางวัล Berkeley Achievement Scholarship Award คือได้รางวัลเป็นทุนการศึกษา คือผมประหยัดค่าเล่าเรียนให้กับพ่อแม่ได้อะตอนนั้น
เออ
ตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสองนี่แม่ชมว่าเก่งมาก เกรดสามได้ครั้งเดียว นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราค้นพบแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราอยากทำในชีวิต
โอ้ชีวิตมันแค่นี้เองถ้าเราเจอสิ่งที่เราชอบได้ทำในสิ่งที่เราชอบ เราจะ
เราจะตั้งตั้งใจทำมันมากแล้วเราจะมีความสุขมากแล้วเราจะโคตรสนุกแล้วเราจะทำมันได้ดี
เราจะเฉิดฉาย
สิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการอยู่กับดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในชีวิต เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำแบบนั้นน่ะเปอร์ลองคิดดูอ่ะ ผมจะดีใจและมีความสุขแค่ไหน